สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Gaming Go To ก็ได้นะครับผม Gaming โกฮัง นะครับ เอ่ม ขอโทษทีที่ลงคลิปไปแล้วภาพมันไม่ค่อยดี ผมต้องกราบขอไปเป็นอย่างสูงสูง นะครับ วันนี้เราจะมา cast บันทึกกับสามก๊กกันนะครับผม เกมดีเกมเดิมนะครับผมที่เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมสักที เล่นมาสองปีแล้วนะ เล่นตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิด เขาก็ยังไม่สปอนเซอร์ให้ผมสักทีเออเยี่ยม นะครับผมเรามาเล่นกันเลย นะครับ เป็น เหมือนคลิปเก่าเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ บันทึกรีวิวอ่ะรีวิวเหมือนเดิมอ่ะ พลังขึ้นไปยังเลยอ่ะ ไม่ spoil ดีกว่าไม่ spoil ดีกว่า นะครับทุกคน ผมขอถามหน่อย ผมอยากได้ตำลึงเยอะๆอ่ะคุณคุณทำคุณจะทำทำไงให้ผมอ่ะ นี่ เกือบเก็บสิบได้แล้ว เกือบได้กุยแกแล้ว
คืนนี้นอนไม่หลับ
หลังก็ไปย่อยมานะผมพลังร้อยกว่าล้านแล้วนะครับ
ง่อก
เตรียมแล้วก็ร้อย
แค่ใช้ทหารแปดร้อย
บนโลกนี้จะมีสักกี่คนที่ต่อกรกับโจโฉ
ความอัปยศนี้
คุณ
ข้าจะตอบแทนเป็นร้อยเท่า
งานก็ยังไม่มี นี่ อันนี้ทับเสริมผมนะครับ นี่ครับ ช่วยลบตัวทองหมดแล้ว นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสัตว์เทพนะ ผมพอถามเคล็ดลับหน่อยคือทำไม
คืนนี้นอนไม่หลับ
เลยร้อยจะสองร้อยกันแล้วอะท็อปเซิร์ฟผมอะ ตอนนี้ผมพังพันกว่า
คืนนี้นอนไม่หลับ
การผมก็จะเป็นแบบนี้นะผม ช่วย รีวิวให้ผมหน่อยได้ไหมว่า มันควรจัดทีมยังไงอะไรยังไงนะครับผม
เสนาบดีโจเป็นนายที่ข้าจะรับใช้ในชาตินี้
เดียวเดียวก็จะเป็น อะไรนะ อันนี้ตามภาพเลย ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร เลเวลก็เจ็ดสิบสามนะครับผม แปลงรุ้งยังอยู่สองดาวนะครับ เพิ่มดาวเดียวเดียวล่างแดงก็จะอยู่ ฝึกฝนก็ตันแล้ว ช่วยลบก็โจโฉนะครับผม นะ อุ้ยค้างนะผม อุ้ยทุกคนค้างเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม ข้อมูลก็ skin ยังไม่ได้นะผมมา เดี๋ยวเราจะมาดูสดูบุพเพก่อนนะผมนี่ครับคือบุพเพ นี่ นี่ครับ skill
การเกี่ยวเหยาชิง
คือ skill ทะลวงพันทัพนะผมต่อไปดาบหมาป่า มันอ่านว่าอะไรดาบหมาป่าฟ้าเหรอ ดาบหมาป่าฟ้า เออ เห็นเสียงแบบนี้มันก็ คือ ผม
ล้างโจรชั่ว
ว่าไม่สบายบ่อยอยู่นะครับ นะดูครับ ดูอีกรอบนึง
ล้างโจรชั่ว เสนาบดีโจเป็นนายที่ข้าจะรับใช้ในชาตินี้
จัดทัพทหารมาตามล่าเข็นฆ่า
ผมว่าจะเอาโจจูเข้ามา
แผ่นดินสังคมอยู่ในมือข้า
เกียน แล้วก็เอา
เพื่อนายท่านต้องบุกถ้ำเสือหรือลุยบึงจระเข้ก็ไม่กลัว
เดี๋ยว
เป็นขุนพลต้องบุกน้ำลุยไฟเพื่อนายท่าน ไม่ฆ่าถังโต๊ะสามชั่วโคตรข้าตายตาไม่หลับ
นี่ครับ คือ อุ้ยแม่มาแล้ว <laughs> นี่ครับคือซุนเกียนนะครับ
แผ่นดินสังคมเพื่อนายท่านต้องบุกถ้ำเสือหรือลุยบึงจระเข้ก็ไม่กลัว
ฮะ แม่แคสเกมอยู่แป๊บนึง นะครับผม เป็นรูปเป็นเหล้าเป็ด
กองทัพโจรแปดหมื่น
อำนาจที่ข้าต้องการมากกว่าตอนนี้หลายเท่า อำนาจที่ข้าต้องการมากกว่าตอนนี้หลายเท่า
ซาซิมิ ซาซิมิ
เสนาบดีโจ
เป็นนายไม่ฆ่าถังโต๊ะสามชั่วโคตรข้าตายตาไม่หลับ
อะไรอ่ะ
ที่มันเสิร์ฟเป็นคำละพันละพันอ่ะ
อะไรอ่ะแม่ คืออะไรอ่ะ
โอกามิไม่ใช่
โอมากาเสะเหรอ
เออโอมากาเสะ
ไม่ฆ่าถังโต๊ะสามชั่วโคตร
มันก็ความ
ข้าตายตาไม่หลับ
โอมากาเสะก็แพงอยู่นะแม่ แพงมากเลยนะ ทุกคนนะครับอันนี้คือซุนเกียน
แผ่นดินสังคมอยู่ในมือ
สองร้อย
แผ่นดินสังคมอยู่ในมือข้า
แป๊บนึง นะครับผม มีแค่นี้นะครับผม ผมว่าน่าจะโอเค ทุกคนเม้นได้ที่ใต้
คืนนี้นอน
เป็นขุนพล
ได้
บนโลกนี้จะมีสักกี่คนที่ต่อกรกับโจโฉได้
แค่นี้ครับผม